ก็เพราะผมไม่ได้ไงผมก็เลยพูดพี่
เฮ้ยกูเฮ้ยนายลงมาเอาของล้อเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น อุ้ยไอ้เหี้ย มี AW ด้วยโอ้โหเฮ้ย ขอโทษขอโทษไม่คิดว่ามึงจะเอาของเยอะขนาดนี้ จริงๆขอโทษ โอ้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของให้เขาก่อนเดี๋ยวเอาคืนเดี๋ยวเอาคืนเดี๋ยวเอาคืน
คน
มานี่ตามมาตามมาตามมา
มาดิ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 เมื่อกี้หลุดว่ะ พี่เซรีพอด นอกเซฟดีว่าเว้ย ไม่มีโปรไม่มีโปร
พี่ผมวิ่งไม่ทัน
เอาวิ่งไม่ทัน
ก็เนี่ย ก็อยู่ข้างนอกพี่นึงเดี๋ยวขอเขาเอาของกัน
อ่าได้ดิจัดดิรออะไร
ครับครับ
เออให้ให้ก่อนให้ก่อนเดี๋ยว
โหด้านเดียว
อันเดียวไม่พี่มีพามาประมาณหกสิบล้านอ่ะ
อ๋อครับดูดิคนตามโคตรเยอะเลย
อีจ้า
กูจะหลอกไปนอกเซฟไอ้สัตว์เดี๋ยว
มันรอกันอยู่สี่ห้าตัวพี่
ผมจะเดี๋ยว
มีคนเก็บเร็วพี่พี่มีเก็บเร็ว
ฮะเก็บเร็วเหรอ
ใช่
ก็ต้องเก็บไว้ตะ
พี่เกอ
ให้ทันเขาอ่ะ
พี่คุณพี่เกอ
อ่าเดี๋ยวแจกตู้
เฮ้ยอย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่งทิ้ง
เอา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 ยังไงยังไง
ผมไม่ได้
เดี๋ยว
หาแลกแปดตู้ดำ
เอาตู้
แจกทีละคนเลยแจกทีละคนเลยพี่
ครับสามหน้าบาแลกแปดตู้ดำครับ
เฮ้ยมันไม่อันนี้ดิ
พี่ผมเก็บไม่ทันอ่ะให้เถอะ
ต้องลุมกันต้องลุมกันพี่ต้องลุมกัน
ดำหาแลกแปดตู้ดำครับ
ใครได้ตู้อ่ะ
ผมไม่ได้อ่ะ
มัน มันเอาไปเปิดได้แล้วล่ะแต่ว่าต้องเข้าอีกเซิร์ฟนึงอ่ะ
เฮ้ยอย่าบัง
เราไม่เก็บอ่ะ
พี่พี่มีคนเก็บเร็วอ่ะ
ไม่เก็บอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้แบบนู่นนู่นอยู่อยู่ไม่เก็บอ่ะนู่นนู่นอยู่นู่นเห็นมันน่ะน่ะนั่นน่ะไม่เห็นจริงเหรอ เอาเอาเพื่อนเก็บแล้ว
เฮ้ยมีคนเก็บเร็วไม่ได้
เออทำไมเก็บเร็วจังอ่ะ
ผมยังไม่ได้เก็บเลยนะ
พี่พี่ผมขอของหน่อยผมไม่ได้อ่ะ
โอ้ ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย
เฮ้ยผมผมก็ยังไม่ได้อะ
เดี๋ยวรออยู่นี่ก่อนไปเอาของก่อนนะแม่เดี๋ยวจะไปเอาตู้ดำมาให้อ่ะ
โอเคเอ้ยแจกทีละคนเลยพี่ทีละคนเลยนะ
ให้ผมนะพี่ให้ผม
เออเออเดี๋ยวมาแจกทีคนเลยรอรอรออยู่เนี่ยกูคิดว่ามันรู้อ่ะจบละ
เย่
ไอคน
เอ่อดีอาหาแรกของครับ ดีอาหาแรกของครับดีอาหาแรกของครับ
อ่าให้ให้เดี๋ยวให้คนละเท่านี้ก่อนนะ
ครับครับผมครับ
อะไรนะเฮียมันแจกของนะ มาดูกัน
น้องได้แล้ว
ไอ้เหี้ย
วาเลนไทน์
ผมว่า
ได้ยา
ครับช่วยวาเลนไทน์แลกของครับ
ผมว่ายากว่ะ ผมให้ก่อนไปเท่านี้เดี๋ยวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะแจกขึ้นเยอะเรื่อยๆนะ
มันว่าเด่นทัดดีจ้ะเธอ คนดี
ช่วยวาเลนไทน์หาแลกของครับโคอี้หน้าหางเลยครับ
ที่คิดถึงสุดใจว่า สามแอกสามแอกนี่ว่าชิดแค่สามแอก
คือมันผมว่ามีอยู่คนหนึ่งน่าจะรู้ตัวแล้วแบบบอกเพื่อนเอ้าเข้าไปไหนแล้ว
เยส
เอ้าอีกคนนึงไปไหนอ่ะ
สามแอก
น่าจะหลุดนะครับ
จะรอเขาไหมล่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวจะไปอยู่ใต้ต้นไม้นั่นอ่ะ
แล้วแต่ครับ
คือ <laughs>
มีแต่คนเท่ๆจริงไหม
เนี่ยไอ้กล่องเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีอ่าโปรมันมันมันจะมีกิจกรรมมาอีกอ่ะก็เก็บไว้
อ๋อครับ
อืม
ข้าวสูดำครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอเพื่อนก่อนเรารอเพื่อนก่อน
มันมันได้ที่หกเจ็ดแปด
สวัสดีร้อย สามสิบเอ็ดคนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอเพื่อนก่อน
เท่แค่อะไรวะ
หรือว่าเราหรือหรือว่าเราจะเอากันเลยจะรอเพื่อนไหม
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เอา
ค่อยๆเก็บไว้ให้เขาก็ได้ครับ
อ๋อเก็บไว้เขาอ๋อได้ได้ได้ไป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 
จะไปไหนได้ครับ
จะเดิน drop ไปเรื่อยๆอะครับ
อย่าพาผมออกนอกนะครับเดี๋ยวผมตาย
โอ้โหพี่ก็กลัวเหมือนกันไอ้น้อง ของพี่แบบเด็กประมาณร้อยเจ็ดสิบอันเนี่ย
อ๋อครับ
เพิ่งไปเอามาเพิ่มอ่ะ ต่อไปกล่องกล่องแรนะเอาไว้เป็นเป็นเอ่อกิจกรรม มีแค่สองกล่องนะกิจกรรมอ่ะประมาณสักสองสามอาทิตย์หน้าหรือไม่ก็อาทิตย์หน้าก็มีอ่ะอะไรประมาณนั้น
ครับครับ
อืมแล้วก็เอาไปแลกน่าจะได้พวกสไนอะไรพวกนี้หรอมั้งก็เพราะมันเป็นกล่องที่นานมาแล้วอ่ะเออส่วนมากคนก็เขาเขาก็ไม่ค่อยเก็บกันหรอก <laughs> กูก็ไม่รู้กูเดาเอาอ่ะไอ้เหี้ย อ่ะ โอ้โหอีก
เฮ้ยตู้ใหญ่ไม่ได้นะ
ยังมีอีกตู้หนึ่งยังมีอีกตู้หนึ่ง เออไอ้กุญแจเนี่ยกุญแจที่ใครได้อ่ะมันมี มันมีกิจกรรมเมื่อสองเดือนที่แล้วใช่ไหม อ่าอีกประมาณสักอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์อ่ะมันจะมีกิจกรรมมาใหม่คือเอาเอากุญแจเนี่ยไปเปิดอีกอีกอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้
ครับครับ
<laughs> ความเกรียนกูนี่สุดยอดจริงๆเลย กุญแจนี่มีอยู่สิบอันนะพี่ให้ได้แค่สิบอันพี่เก็บไว้ยี่สิบอันอะ กูเดินกูกลัวกลัวกูออกนอก safe ก่อนไง เออ ชิบหายละ แป๊บนึงนะรออยู่นี่ก่อนเดี๋ยวไปเอาของมาเพิ่มแป๊บนึง รออยู่นี่รอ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 ยืนรอยืนรอ กูไปใส่กระสุนก่อนเดี๋ยวมันรู้ว่าใส่กระสุน
พี่เอาน้ำมาให้หน่อยนะพี่
เอาได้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 ไอ้น้อง
ผมขอด้วยดีพี่น้ำอ่ะ
กูไปใส่กระสุนเนี่ย เออ มากลับ ให้เสร็จเสร็จดีดีกว่าไหม
อ๋อครับครับ
เฮ้ยหน้าไม้นี่แรงนะ
โอ้ไม่ได้เลยพี่
ไม่ได้เลยเหรอ
ใช่
มีใครได้เยอะสุดเนี่ยสามคนเนี่ย
ไม่รู้ดิน่าจะมีคนเก็บเร็วอ่ะผมไม่รู้ว่าใครอ่ะ
ใครวะเอ้ยมีใครได้เยอะสุดบ้างอ่ะ
ผมได้ เอ็ม สิบหก กระบอกเดียวเอง
<laughs> ไอคนนี้แน่เลยเนี่ยไอคน
เนี่ยผมได้ลูกระเบิดลูกเดียวเนี่ย
ใครได้หน้าไม้ตะกี้เนี่ย
กับกับยาสอง
ใครได้หน้าไม้ไอ้โล้นอ่ะ
เออ
ไม่รู้ครับ
ได้
ล้มได้เหรอถือให้ดูดิ
ไอ้โลมึงอะไอ้โลน อ่ะ
แอปแอปแหมบอกไม่ได้
ไม่มี เอาจริงพี่
ไม่ออก safe วะ เพื่อจะออก safe อะ
ไม่ได้ไหมไม่พูด
แบ่งแบ่งเพื่อนหน่อยก็ได้
อ๋อแล้วผมได้อะพูดทำไมอ่ะ
มันไม่ได้แล้วพูดจ้าง
ก็เพราะผมไม่ได้ไงผมก็เลยพูดพี่
เฮ้ยกูเฮ้ยนายลงมาเอาของล้อเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น อุ้ยไอ้เหี้ย มี ดับเบิล ด้วยโอ้โหเฮ้ย ขอโทษขอโทษไม่คิดว่ามึงจะเอาของเยอะขนาดนี้ จริงๆขอโทษ โอ้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของให้เขาก่อนเดี๋ยวเอาคืนเดี๋ยวเอาคืนเดี๋ยวเอาคืน ไอ้คนอื่นช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยหรอก เฮ้ยโอ้โหกูสำนึกผิดเลยไอ้เหี้ยสำนึกผิดเลยจริงๆไอ้เหี้ย อุ้ยตู้ด้วยอุ้ยกูมีตู้วางของแล้วกูมีตู้วางของแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยผมแม่ง สำนึกผิดจริงๆวะสัตว์เอ้ยไม่เอาละกูไม่ทำละ <laughs> ไม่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  ซีโฟทิน ซีโฟทินกลับกลับบ้านผมไม่อยู่หรอก ออกเลยบอกเลยกูไปแล้ว <laughs> ลาก่อนเออเอาดิอ่ะของเดี๋ยวเทให้คนนี้ นี่ฝั่งมาร์คใครอ่ะ
ใครมีอะไรมั่งอ่ะอีกคนมีอะไรอ่ะ มาเรียกแล้วใช่ไหม
ไอ้กระเป๋าเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ เอ้ยอีกคนนึงไม่มาเอาใช่ไหมผมให้คนนี้นะ กระเป๋าเนี่ยเอาไว้ทำอะไรอ่ะผมดิดเยอะ เดี๋ยวผมจะดิดไปแล้วเออกระเป๋าเนี่ยเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ใส่ของให้ครับผมเพิ่งวิ่งกิจกรรมมาหมดไปเยอะเลย
อ๋อคนนั้นเอาอันนี้ไปก่อนก็ได้
พี่ยายาสองอันผมอยู่ไหนอ่ะ
เอายาสองอันมึงเอายาสองอันด้วยเหรอ
เอาครับ
เอายาสองอัน ไอ้เหี้ยเอาเทอีกเทอีกเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้สไนด์สไนด์มันก็บอกแล้วเท่าไหร่แล้วอ่ะ
สามสิบบาท
อ๋อสามสิบบาทเองเหรอ
ฮะ
สามสามสิบบาทเองเหรอ ไอ้เหี้ยกูเกลียดไปไหนเนี่ย เออสามสิบบาทเอออ่าอ่าผม
พี่ปืนซิกบวกหนึ่งผมเสีย
ฮะปืนซิกไหนเออเดี๋ยวเอาปืนซิกให้น้องเขาก่อน ซิกไหนอะ
พี่ ซิกบวกหนึ่งผมอยู่ไหนอ่ะ
ไหนซิกวงหนึ่งไม่มีนั่นน่ะเพื่อนเพื่อนออกมาแล้ว
อ่าได้แล้ว
เอ้ยเพื่อนออกมาแล้วเอ้ยไหนไหนพี่ขอดูพี่พี่ขอดูลายหน่อยแล้วปืนนี่ของใครอะ
ผมมาชุดผมอะพี่
เนี่ยปืนนี่ของใครอะ
พี่ปืนอีกอะ
ชุดมาเอานี่มาผมมีแล้ว
มานี่ มาเอานี่มาเอานี่มาเอานี่เดี๋ยวให้
มาเอา
ผมกำลังเดินไปเอากระเป๋าน้ำผมอยู่เนี่ย
พร้อมกันเดี๋ยวขอเดี๋ยวเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อนขอสัมภาษณ์ก่อน
แจกแจกพี่แจกของ อยากได้
โอ้เอาอันนี้มึงจะเอาของเหรอ
อุตส่าห์
<laughs> มึงโดนรุ่นนี้มึงจะเอาของเหรอ
ผมไม่มีของเลยล่ะ
เออใช่เหรอ
ผมแค่อยากได้ของของผมแค่นั้น
เออได้ได้ให้คืนเดี๋ยวละเดี๋ยวรออีกคนนึงก่อนจะมาสัมภาษณ์ก่อนไง
พี่ผมอยู่นอกเนี่ย
ผมดิผมบอกเลยว่าผมไม่ให้นะครับ
ไหนมาเอาเลย เนี่ยเก็บไว้ให้อยู่ นี่นี่ทางนี้
นี่นี่ทางนี้ทางนี้
หันหลังหันหลัง
ทางนี้เออมานี่มานี่ เฮ้ยเดี๋ยวเราให้เขาแล้วทีนี้เราไปเอาคนใหม่ดีไหมล่ะ
ผมเสียดายชุดผมอะ
อ่าเอาชุด
นี่มาเอานี่อ่ะ
ขอกระเป๋าก่อนได้ไหม
กระเป๋าเหรอ เฮ้ยผมไม่มีกระเป๋าว่ะ
ครับขอบคุณครับ
เออ
ชุดว่ายน้ำผมอีกอะ
ชุดว่ายน้ำอ๋อชุดว่ายน้ำเดี๋ยว
ขอบคุณมากพี่
เน่เน่เน่ดิสเอเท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 
ครบยัง
ครบแล้วครับอีกชุด
เทก่อนเทก่อน
ชุดอีกชุดหนึ่งนะครับ
อีกชุดหนึ่งไม่รู้นะ
ฮัลโหล นี่อยู่ที่ผม เอาเอากูหลุดเอากูหลุดฮัลโหลผมหลุด ผม ผมหลุดไอ้เหี้ย ผมหลุดผมหลุดผมหลุดเดี๋ยวผมลงไป โอเคพอละผลโหวตจบผลโหวตจบจบผลโหวต เออหยุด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  อ่าอ่ามามาผมหลุดผมหลุด
ชุดผมพี่ชุด
นาย เดี๋ยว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 เอาคนนี้ก่อน ผมขอนายตู้หนึ่งได้ปะล่ะ
ได้
อ่าโอเค เดี๋ยวนายมีอะไรบ้างยังมีอะไรอีกไหม
ซีแม็กสามอัน ซีแม็กเอาไปเถอะไม่เป็นไร
อ่ะผมให้สอง
อ่า
อ่าแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านายผมฝากอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ว่า
เดี๋ยวนายย้อนกลับไปคลิป นะสักห้านาทีที่แล้วอ่ะเดี๋ยวผมให้ลิงก์ steam ผมไปนะ
อ่าอ่า
อ่าอ่าอีกคนนึงมาเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะ
ชุดครับชุดชุดปืนอีกครับ
ชุด
ครับอีก
ปืนปืนอะไรอ่ะ
ปืนน่าจะมี ลองเอาปืนที่พี่มีอยู่ครับ
เอา เนี่ยปืน
ปืนใช่ครับอันนี้
มาแล้ว
เออแค่นี้ใช่ไหม ไปไป
สกาฟ้าออฟออสออสคอปเควิวอะไรนั่นน่ะ
อ๋อ
สองกระบอกพี่
เฮ้ยมีกระบอกเดียว
เอ้ยกระบอกเดียวกระบอกเดียว
เออเออ
แล้วก็มี อันนั้น
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
กดนี้ไปก่อน
พี่ระเบิดผมเสียหนึ่ง
เน่ ระเบิดมึงด้วยเหรอมึงเอาระเบิดด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังนะ
ใช่ผมเก็บได้
เน่ลองเข้าไปดู stream ผมนะที่เมื่อกี้ผมแกล้งพวกคุณอ่ะ
แต่ว่าดีนะเนี่ย
พี่มี steam ด้วยเหรอ
เนี่ยเข้าไปดู stream นะเดี๋ยว หาว่าผมเป็นคนใจร้ายอีก <laughs> อ่าอ่าไหนมีอะไรอีกอ่ะมีอะไรอีก มีอะไรอีก
พี่ลองดูปืนดิ
ระเบิดหนึ่งลูกอยู่นะ
ปืนนี่เหรอ
หลายปืนนะที่ผมเออแม่งนี่แหละหลายปืนน่ะ
อ่า เฮ้ย
ที่ผมทำตกเมื่อกี้
อ๋อนี่เปล่านี่เปล่าตรงนี้ไหม
ครับ
มึงแน่ใจนะ
ครับแน่ใจเลยเนี่ย
อ่าโอเคหมดแล้วนะ
ครับ
แล้วเองอ่ะมีอะไรอ่ะ
ระเบิดระเบิดระเบิดหนึ่งลูก
ระเบิดเอ้ยมึงเทรดดิเออ อ่าระเบิด
เออแล้วหน้ากากดำน้ำผมอะ
เฮ้ยหน้ากากดำน้ำไม่ได้เอามานะ
เออใครเก็บไปอะ
ชุดดำน้ำด้วย
อ้าว อยู่ไหนเนี่ยระเบิด
หน้ากากดำน้ำ
ไม่เห็นลองไปดูดิไม่ได้เอา
ลองไปเดินดูไอ้ไอ้โล้นเปล่าไอ้โล้นเอาไปวะเนี่ยมึงมาเนี่ยมาเนี่ยมึงมาเนี่ยมึงมาเนี่ย
เอาอะไรพี่